สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับมวลและพลังงานคือสิ่งเดียวกัน มวลสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานได้ ตามสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองของไอน์สไตน์ และก็มีคลิปที่เกี่ยวกับพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันที่ใจกลางดวงอาทิตย์ และที่เตาปฏิกรณ์โทคาแมกบนพื้นโลก และนั่นก็ทำให้หลายคนสงสัยว่า พลังงานคืออะไรกันแน่ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าพลังงานในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น การชาร์จแบตมือถือให้มีพลังงาน เราจะได้มีพลังงานไฟฟ้าในมือถือใช้ตลอดทั้งวัน หรือแม้แต่รถยนต์ที่แล่นอยู่ก็ใช้พลังงานจากน้ำมัน หรือพลังงานจากไฟฟ้า หรือบางทีเราอาจจะเจอเด็กๆซุกซน เราก็อาจจะพูดว่าเด็กพวกนี้มีพลังงานเหลือล้น วิ่งเล่นได้ทั้งวันซนอย่างกะลิง หรือแม้แต่บางครั้งตอนที่เราตื่นนอน เราก็บอกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีพลังงาน ไม่อยากไปทำงานเลย พลังงานมันหมายถึงอะไรแบบนี้จริงหรือเปล่า โดยตัวอย่างสุดท้ายนี้ก็ใกล้เคียงกับคำว่าพลังงานในนิยามของฟิสิกส์อยู่นะครับ พลังงานมีนิยามว่าปริมาณที่สามารถทำงานหรือสร้างงานได้ทั้งหมด ฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ผมว่าเราต้องแปลไทยเป็นไทยอีกนะครับ หรือเราอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับกฎอนุรักษ์พลังงานที่พลังงานไม่สามารถสร้างหรือทำลายได้ มันทำได้เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้น และถ้าพลังงานไม่สามารถทำลายได้ มันมีเท่าเดิมตลอด ทำไมเราต้องประหยัดพลังงานล่ะ พลังงานมันมีตั้งหลายรูปแบบ ทั้งพลังงานจลน์ พลังงานศักย์ พลังงานความร้อน พลังงานไฟฟ้า พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานจากกังหันลม พลังงานพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ และพวกมันมีความสัมพันธ์อย่างไร แต่ที่แน่ๆ พลังงานแสงที่สูงๆหน่อยจะอยู่ในช่วงแสงสีฟ้า ดังนั้นก่อนจะดูคลิปต่อไป อย่าลืมใส่แว่น Ophtus กันนะครับ แว่น Ophtus รุ่นที่ผมใส่อยู่นี้มีชื่อว่า Phantom เป็นรุ่นสุดฮิตในซีรีส์ Exalted Stainless Steel Series ด้วยความที่แว่นมีทรงโค้ง สวย เข้ากับหน้าได้ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะคนหน้ากลมอย่างผม ใส่แล้วน่าจะดูเรียวขึ้น แว่น Ophtus Exalted Stainless Steel Series แว่นคุณภาพมีความแข็งแรง ทนทานต่อการบิดงอและการตกกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus และอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดสงสัย S O N G S A I รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอฝากผู้สนับสนุนคลิปนี้อีกท่านหนึ่ง นั่นก็คือหนังสือคัมภีร์สัมพัทธภาพพิเศษฉบับทฤษฎีไอน์สไตน์ไม่สมบูรณ์ หนังสือที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ที่อ่านง่าย อ่านสนุก อ่านมัน เหมาะกับผู้สนใจขั้นต้นถึงขั้นสูง ผู้สนใจทั่วไปที่ไม่มีความรู้เรื่องฟิสิกส์ก็สามารถอ่านได้นะครับ สั่งซื้อได้แล้วที่ Shopee และ Lazada รายละเอียดตาม description แต่โปรโมชั่นช่วงเปิดตัวนี้ หากสั่งซื้อผ่านแฟนเพจ Facebook Curiosity Channel คนช่างสงสัย ลดราคาไปเลย สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากราคารวมส่ง สี่ร้อยสิบห้า บาท เหลือเพียง สามร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้น ถ้าใครที่เคยเรียนม.ปลายอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าพลังงานจลน์ที่เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่โดยเราเอาความเร็วของมันมาคำนวณหาพลังงานจลน์ได้จากสมการพลังงานจลน์เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองแล้วเมื่อพลังงานจลน์มันเกี่ยวกับความเร็วแบบนี้หลายคนก็คิดว่าคนที่คิดค้นสมการนี้ก็คือนิวตันใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วคนที่คิดค้นสมการนี้ไม่ใช่นิวตันแต่เป็น Gottfried Wilhelm Leibniz คู่แข่งตลอดกาลของนิวตันต่างหากล่ะครับไลนิซพบว่าถ้าในระบบไม่มีแรงเสียดทานหรือความฝืดผลรวมของค่าหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองจะเท่าเดิมเสมอปัจจุบันเราเรียกค่าที่มาจากสมการนี้ว่าพลังงานจลน์แต่ในสมัยนั้นไลนิซเรียกมันว่า VIS VIva หรือที่แปลว่า The Living Force หรือถ้าแปลภาษาไทยก็คงจะได้ว่าพลังงานแห่งชีวิตไลนิซคิดว่าวัตถุที่เคลื่อนที่ได้จะมีพลังงานอยู่ในตัวมันที่เรียกว่าพลังงานแห่งชีวิตและถ้าวัตถุนี้เคลื่อนที่ไปชนกับวัตถุอื่นที่อยู่นิ่งมันจะแบ่งพลังงานบางส่วนให้กับวัตถุที่อยู่นิ่งนั่นก็ทำให้ตัวของมันเองเคลื่อนที่ช้าลงส่วนวัตถุที่อยู่นิ่งก็จะเริ่มเคลื่อนที่และเมื่อคำนวณเอาพลังงานแห่งชีวิตของวัตถุทั้งสองมารวมกันค่าหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองก็จะเท่าเดิมเสมอพลังงานแห่งชีวิตจะมีเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงหรือเราอาจจะเรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงานแห่งชีวิตก็คงไม่ผิดนักนะครับแน่นอนว่าคู่แข่งคนสำคัญของแนวคิดนี้ก็คือ Momentum ของนิวตันที่บอกว่าผลรวมของมวลคูณด้วยความเร่งจะเท่าเดิมเสมอผลปรากฏว่าถ้าระบบมีความฝืดหรือมีแรงเสียดทานกฎอนุรักษ์ Momentum ของนิวตันยังใช้งานได้อยู่แต่กฎอนุรักษ์พลังงานแห่งชีวิตของไลนิซกลับไม่สามารถคำนวณได้แล้วกฎอนุรักษ์ Momentum ของนิวตันเลยเป็นที่ยอมรับมากกว่าครับปัจจุบันนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าระบบมีความฝืดพลังงานจลน์บางส่วนจะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนในพื้นผิวที่มีความฝืดนั้นนั่นก็ทำให้พลังงานจลน์มันหายไปแต่ในสมัยของไลนิซยังไม่มี concept เกี่ยวกับเรื่องพลังงานที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบเป็นพลังงานความร้อนได้ไลนิซเลยไม่สามารถหาได้ว่าพลังงานจลน์ของเขาหายไปไหน ไม่กี่สิบปีถัดมานักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่า Émilie du Châtelet ได้ลองปล่อยลูกเหล็กจากที่สูงลงมาสู่พื้นโคลนแล้วก็พบว่าความลึกของพื้นโคลนที่ยุบลงไปแปรผันกับมวลและความสูงที่เราปล่อยลูกเหล็กให้ตกลงมายิ่งปล่อยลูกเหล็กสูงมากหลุมยิ่งลึกมากซึ่งภายหลังความสัมพันธ์นี้ก็พัฒนาไปเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าพลังงานศักย์ที่มีสมการก็คือพลังงานศักย์เท่ากับ M คูณ G คูณ H และเอมิลี่ยังพบอีกว่าความสูงที่ปล่อยลูกเหล็กลงมาแปรผันกับความเร็วยกกำลังสองของลูกเหล็กและเมื่อรวมความรู้ของไลนิสเข้าไปเอมิลี่ก็พบว่าพลังงานศักย์สามารถเปลี่ยนรูปแบบเป็นพลังงานจลน์ได้เมื่อเราปล่อยวัตถุให้ตกลงมาเอมิลี่ได้ค้นพบว่าพลังงานทั้งหมดของระบบจะเท่าเดิมเสมอแต่มันจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบจากพลังงานจลน์ไปเป็นพลังงานศักย์หรือพลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์กลับไปกลับมาได้นั่นแหละครับ แต่จริงๆแล้วในสมัยนั้นยังไม่มีคอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานจลน์พลังงานศักย์หรือไม่มีแม้แต่คอนเซปต์พลังงานอะไรเลยนะครับพวกเขายังคิดแค่ว่ามันเป็นค่าบางอย่างที่สามารถคำนวณได้และวัดได้ก็เท่านั้นครับแต่ถึงอย่างนั้นในปัจจุบันนี้เราก็ยกย่องว่าเอมิลี่และไลนิสก็คือคนกลุ่มแรกๆที่เสนอแนวคิดให้ต่อยอดกลายเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานในภายหลังครับกว่าเราจะมีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานที่ค่อนข้างชัดเจนก็ต้องรออีกร้อยกว่าปีเลยนะครับในยุคของคาโน เบอร์โนลี จูล แม็กซ์เวลล์ บรอสมัน และนักวิทยาศาสตร์คนอื่นอีกมากมายโดยเฉพาะเรื่องพลังงานความร้อนในสาขาวิชาที่ชื่อว่าเทอร์โมไดนามิกที่มันเกี่ยวกับความร้อนและการเคลื่อนไหวซึ่งมันก็คือการเอาพลังงานความร้อนไปขับเคลื่อนเครื่องจักรนั่นแหละครับ และยังมีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันอีกคนที่ชื่อว่า Emmy Noether คนที่คิดค้น Noether Theorem เธอพบว่าความสมมาตรในกฎของฟิสิกส์เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกฎอนุรักษ์พลังงาน พลังงานจะสร้างใหม่หรือจะทำลายไม่ได้ มันจะมีเท่าเดิมเสมอ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนรูปแบบไปมาได้ พลังงานศักย์เปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ เปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนไปเป็นพลังงานเคมี หรือจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนก็ได้ เราเปลี่ยนพลังงานเคมีจากอาหารมาทำให้แขนขยับ ยกวัตถุขึ้น แล้วพลังงานจากแขนก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ในวัตถุ และเมื่อปล่อยวัตถุลงมา พลังงานศักย์นั้นก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ที่เกี่ยวข้องกับความเร็วที่วัตถุตกลงมา ในขณะที่วัตถุกำลังตก มันก็จะเสียดสีกับอากาศ ทำให้โมเลกุลของอากาศสั่นไหว พลังงานศักย์หรือพลังงานจลน์บางส่วนก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนในอากาศ เมื่อวัตถุตกลงสู่พื้น พลังงานบางส่วนจะถ่ายเทไปยังพื้น ทำให้โมเลกุลของพื้นสั่นไหว และพื้นก็จะร้อนขึ้น แต่อุณหภูมินั้นก็จะกระจายไปทั่วสิ่งแวดล้อมอย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นกลับมามีอุณหภูมิปกติอีกครั้งหนึ่ง แต่พลังงานมันก็เล็กน้อยมากๆ จนเราไม่รู้สึกเลยว่าการทำวัตถุตกลงสู่พื้นจะทำให้อุณหภูมิของพื้นเปลี่ยนแปลงได้ เคยมีคนคำนวณไว้เล่นๆว่าถ้าเราตบไก่ด้วยความเร็ว หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้าจุดห้าหก เมตรต่อวินาที จะทำให้ไก่สุกได้ด้วยการตบเพียงครั้งเดียว แต่ความเร็วขนาดนั้นมือกับเนื้อไก่จะแตกออกเป็นเสี่ยงๆก่อนนะครับ แต่ใครที่สามารถตบไก่ให้สุกได้และคิดว่ามันจะเป็นการประหยัดพลังงาน มันก็ไม่ถูกต้องสักทีเดียวนะครับ มันอาจจะเป็นการประหยัดพลังงานจากก๊าซหุงต้มก็จริงอยู่ แต่ว่ามันกลับใช้พลังงานในร่างกายเรามากขึ้น มันทำให้เรากินอาหารได้มากขึ้น และเราก็เปลี่ยนพลังงานเคมีจากอาหารไปเป็นพลังงานกลในการตบไก่ และเปลี่ยนมันเป็นพลังงานความร้อนอีกทีหนึ่งครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือถ่านหิน ถ่านหินมีพันธะเคมีที่แข็งแรงมาก ถ้าเราเอาความร้อนไปทำลายพันธะเคมีนั้น พลังงานจากพันธะเคมีก็จะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของความร้อนจำนวนมหาศาล และเราก็สามารถเอาความร้อนนั้นไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ในยุคหนึ่งของมนุษย์ พลังงานถ่านหินก็เป็นพลังงานที่สำคัญมากๆ ในเชิงอุตสาหกรรมเลยทีเดียวครับ พลังงานมันมีมากมายหลายชนิด ทั้งพลังงานจลน์ พลังงานศักย์ พลังงานความร้อน พลังงานไฟฟ้า พลังงานเคมี พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วพลังงานแต่ละชนิดมันคืออะไรกันแน่ แล้วถ้าเราลอง list รายชื่อพลังงานแต่ละชนิด เราก็จะได้รายชื่อพลังงานออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วพลังงานแต่ละชนิดก็จะมีสมการเฉพาะของมันเอง ไว้สำหรับคำนวณปริมาณพลังงาน แต่ไม่ว่าจะเป็นพลังงานชนิดไหน เราก็สามารถแบ่งมันออกได้เพียงแค่สองกลุ่มเท่านั้น นั่นก็คือพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ ให้จำง่ายๆแบบนี้ก็ได้นะครับ พลังงานจลน์เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ ถ้าอะไรที่มีการเคลื่อนที่ สิ่งนั้นก็จะมีพลังงานจลน์ และมันก็ไม่ใช่แค่การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าข้างหลังอย่างเดียวนะครับ การหมุน การเหวี่ยง การสั่น ก็นับเป็นพลังงานจลน์ทั้งสิ้นครับ ส่วนพลังงานศักย์ก็คือ พลังงานที่ถูกเก็บไว้ในวัตถุ วัตถุนั้นยังอยู่นิ่งอยู่ แต่ว่ามันมีพลังงานที่จะเคลื่อนที่ และมันจะเคลื่อนที่แน่ ถ้าเราปล่อยให้มันเคลื่อนที่ อย่างเช่น สายของคันธนูเวลาถูกง้าง สายคันธนูนั้นจะมีพลังงานศักย์อยู่ภายใน และเมื่อเราปล่อย สายคันธนูก็จะเคลื่อนที่ไปผลักให้ลูกธนูเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับ หรือพลังงานศักย์ในสปริงที่ถูกกด ตอนที่สปริงถูกกด มันจะอยู่นิ่งไม่ขยับเขยื้อน แต่มันมีพลังงานอยู่ภายในนั้น เพื่อรอการเคลื่อนที่ และเมื่อเราปล่อยให้มันเคลื่อนที่ สปริงก็จะเด้งออกมา พลังงานศักย์ก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ หรือตัวอย่างที่อยู่ใกล้เรามากๆ ก็อย่างเช่น พลังงานศักย์ในวัตถุ ตอนที่เรายกวัตถุนั้นให้ลอยสูงเหนือพื้น ในตอนที่เราถือวัตถุนั้นอยู่ วัตถุจะอยู่นิ่งและมีพลังงานศักย์ แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยมัน วัตถุก็จะตกลงสู่พื้นทันที พลังงานจากพันธะเคมีในถ่านหินที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็คือพลังงานศักย์นะครับ มันเป็นพลังงานในวัตถุที่อยู่นิ่ง นั่นก็คือพันธะเคมี และเมื่อพลังงานจากพันธะเคมีถูกปล่อยออกมา มันได้ทำให้อนุภาคที่อยู่รอบๆตัวมันเคลื่อนที่เร็วขึ้น หรือก็คือมีพลังงานจลน์มากขึ้น และอนุภาคที่เคลื่อนที่เร็วขึ้น ก็หมายถึงความร้อน นั่นเองครับ ผมคิดว่าคนที่ติดตามช่องคนช่างสงสัยมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็คงจะรู้ว่ามวลและพลังงานคือสิ่งเดียวกัน มวลของเราก็คือพลังงานจากสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง คำถามก็คือ แล้วมวลในตัวเราเนี่ย น้ำหนักของเราเนี่ย เป็นพลังงานอะไร พลังงานจลน์หรือพลังงานศักย์ ผมขอยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ สมมติว่ามีมวลอยู่ก้อนหนึ่งที่อยู่นิ่งในอากาศไม่ขยับเขยื้อนไปไหน ห่างไกลจากดาวทุกดวง จนมันไม่ได้รับอิทธิพลแรงโน้มถ่วงจากดาวดวงไหนเลย การที่มันไม่เคลื่อนไหวก็คือไม่มีพลังงานจลน์ และเมื่อมันไม่ได้รับอิทธิพลแรงโน้มถ่วงจากดาวดวงไหนเลย มันก็ไม่มีค่า G ไม่มีความสูง H ซึ่งก็แปลว่ามันไม่มีพลังงานศักย์ เมื่อมันไม่มีทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ แล้วมวลนั้นคือพลังงานอะไร เรารู้ว่าวัตถุทุกอย่างในเอกภพนี้ประกอบขึ้นมาจากอะตอม เราจะเห็นอะตอมประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอนที่อยู่ตรงกลาง และก็มีอิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบๆ และมวลของเราก็คือมวลของอะตอมทั้งหมดรวมกัน จริงไหมครับ โอเค แบบจำลองอะตอมในปัจจุบันเป็นแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก แต่ในคลิปนี้ผมขอใช้แบบจำลองของรัตเทอร์ฟอร์ดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันอธิบายได้ง่ายกว่าครับ เรารู้ว่าโปรตอนกับนิวตรอนมีมวลใกล้กัน ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะขอเรียกโปรตอนกับนิวตรอนว่านิวคลีออนนะครับ และเราก็ยังรู้อีกว่ามวลของอิเล็กตรอนแต่ละตัวมีสัดส่วนเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลนิวคลีออนเท่านั้น นั่นก็แปลว่ามวลของอิเล็กตรอนมีสัดส่วนที่น้อยมากๆในมวลของอะตอมครับ ดังนั้นถ้าเราจะหามวลของอะตอม เราสามารถไม่สนใจมวลของอิเล็กตรอนก็ได้นะครับ เราอาจสรุปได้ว่ามวลของอะตอมก็คือมวลของนิวคลีออนก็คงไม่ผิดนักนะครับ และเมื่อเราซูมเข้าไปในนิวคลีออน เราจะเห็นว่าภายในตัวนิวคลีออนจะประกอบไปด้วยควาร์กสามตัวที่วิ่งอยู่ในนั้น และจากความรู้ฟิสิกส์ในปัจจุบัน ควาร์กก็คืออนุภาคที่เป็นพื้นฐานที่สุด มันเป็นอนุภาคที่เป็นสารตั้งต้นของสสารในเอกภพ ไม่มีอะไรประกอบขึ้นเป็นควาร์กอีกแล้ว ดังนั้นมวลของนิวคลีออนก็น่าจะเป็นมวลของควาร์กรวมกัน ควาร์กแต่ละตัวควรมีน้ำหนักประมาณ หนึ่งส่วนสาม ของนิวคลีออนจริงไหมครับ ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของมวลในร่างกายเรา น้ำหนักของเราทั้งหมดก็คือน้ำหนักของควาร์กรวมกัน แต่ปัญหาก็คือเมื่อเราวัดน้ำหนักของควาร์ก เรากลับพบว่าควาร์กแต่ละตัวมีมวลประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของมวลนิวคลีออนเท่านั้น แล้วมวลอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันมาจากไหน และตรงนี้แหละที่สมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองจะเข้ามามีบทบาทครับ ถ้าเราซูมดูหน้าตาของโปรตอนและนิวตรอน มันจะไม่ใช่ก้อนทรงกลมอย่างที่เราเห็นกันในหนังสือเรียนม.ปลายนะครับ แต่มันจะเป็นควาร์กสามตัวที่เคลื่อนที่ไปมาโคจรรอบตัวพวกมันเอง โดยควาร์กทั้งสามตัวนี้จะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบวงกลมเล็กๆ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบ ยกกำลังลบสิบห้า เมตร และควาร์กทั้งสามตัวก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสง หรือประมาณ สามร้อย ล้านเมตรต่อวินาที และความเร็วที่สูงขนาดนี้ก็ทำให้มันมีพลังงานจลน์มหาศาล อีกทั้งอนุภาคที่เคลื่อนที่เร็วขนาดนี้ แต่ทำไมพวกมันไม่กระจายออกไปนอกอวกาศ แต่กลับถูกขังไว้ในพื้นที่ที่เล็กมากๆ ขนาดเท่ากับโปรตอนหรือนิวตรอน นั่นก็แปลว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่สูงมากๆ บีบพวกมันกักขังพวกมันให้อยู่ในพื้นที่เล็กๆ ไม่แยกออกจากกัน ซึ่งมันก็คือพลังงานศักย์จากแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มนั่นเองครับ ทั้งพลังงานจลน์และพลังงานศักย์ที่สูงมากๆภายในนิวคลีออน ก็คือมวลแทบทั้งหมดของอะตอม ตามสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองนั่นเองครับ สรุปก็คือมวลของเรามาจากพลังงานจลน์ของควาร์กที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสง และพลังงานศักย์ที่พยายามกักเก็บควาร์กเหล่านั้นให้อยู่ในพื้นที่เล็กๆ นั่นเองครับ ส่วนมวลของควาร์กและมวลของอิเล็กตรอนนั้นมาจากสนามฮิกส์หรือ Higgs field ซึ่งเราจะยังไม่ลงรายละเอียดเรื่องนี้ในคลิปนี้นะครับ และมันก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ ในมวลทั้งหมดของเราครับ ถ้าเรามาดูพลังงานแต่ละชนิด เราจะสามารถจัดหมวดหมู่มันให้เป็นพลังงานจลน์หรือพลังงานศักย์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่น พลังงานกลไม่ว่าจะเป็นตัวกังหันลม เครื่องปั่นไฟมือหมุน หรืออะไรก็ตามที่ขยับได้ มันก็เป็นพลังงานจลน์ทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าเป็นกังหันน้ำตัวกังหันที่หมุนได้อาจจะเป็นพลังงานจลน์ก็จริงอยู่แต่พลังงานจลน์นี้ก็มาจากพลังงานศักย์ของน้ำที่อยู่ที่สูงที่ไหลลงสู่ที่ต่ำเพื่อเปลี่ยนพลังงานศักย์ให้กลายเป็นพลังงานจลน์หมุนกังหันและเปลี่ยนมาเป็นพลังงานไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง ส่วนพลังงานนิวเคลียร์ก็คือพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ที่อยู่ในโปรตอนและนิวตรอนพลังงานเคมีก็คือพลังงานศักย์ที่อยู่ในรูปของพันธะเคมีพลังงานความร้อนก็คือโมเลกุลที่เคลื่อนที่เร็วมากๆซึ่งก็คือพลังงานจลน์นั่นแหละครับหรือแม้แต่พลังงานแสงซึ่งก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือก็คืออนุภาคโฟตอนที่เคลื่อนที่มันก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของพลังงานจลน์เช่นกันครับ ถึงตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะตอบคำถามกันได้แล้วว่าพลังงานคืออะไรกันแน่ถ้าเปิดหนังสือฟิสิกส์ม.ปลายก็จะบอกว่าพลังงานก็คือความสามารถในการทำงานหรือสร้างงานได้ทั้งหมดดังนั้นการจะเข้าใจคำว่าพลังงานเราต้องเข้าใจคำว่างานก่อนครับในโลกของฟิสิกส์หลายๆครั้งเราก็จะใช้ศัพท์ที่คล้ายกับศัพท์ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นการทำงานหรืองานเนี่ยก็เป็นศัพท์ในชีวิตประจำวันของเราแต่ว่าคำว่างานในฟิสิกส์มันก็จะไม่ค่อยเหมือนกับคำว่างานอย่างการทำงานออฟฟิศสักเท่าไหร่นักนะครับถ้าเราเปิดตำราฟิสิกส์เราก็สามารถคำนวณปริมาณงานออกมาได้นั่นก็เท่ากับแรงคูณระยะทางซึ่งก็หมายความว่าถ้าเราผลักวัตถุได้ด้วยแรงเท่าไหร่ให้เราเอาแรงนั้นไปคูณกับระยะทางที่มันเปลี่ยนตำแหน่งและเราก็จะได้ปริมาณของงานออกมามันเป็นค่าปริมาณของงานที่เกิดขึ้นแล้วปริมาณนั้นก็มีหน่วยเป็นจูลเหมือนกับหน่วยของพลังงานเลยครับแต่ถ้าวัตถุนั้นไม่ขยับไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งต่อให้เราออกแรงมากแค่ไหนหรือเหนื่อยแค่ไหนงานก็เป็นศูนย์อยู่ดีนะครับไม่ว่าจะใส่แรงมากเท่าไหร่เมื่อไปคูณกับระยะทางที่เป็นศูนย์มันก็คือศูนย์ครับงานจะเกิดขึ้นได้ต้องมีอะไรขยับต้องมีอะไรเปลี่ยนตำแหน่งครับตอนนี้เราสามารถคำนวณค่าพลังงานหรือปริมาณที่เกิดขึ้นออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับซึ่งตัวเลขนี้ก็คือคุณสมบัติของวัตถุเหมือนกับค่าตำแหน่งความเร็วและความเร่งของวัตถุนั่นแหละครับคุณสมบัติของวัตถุก็คือค่าบางอย่างที่เราสามารถคำนวณได้แล้วค่านี้ได้บ่งบอกเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุนั้นอย่างเช่นค่าตำแหน่งก็จะบอกว่าวัตถุนั้นอยู่ที่ไหนค่าความเร็วก็จะบอกว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่อย่างไรและค่าความเร่งก็จะบอกว่าวัตถุนั้นเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่แบบไหน แล้วค่าพลังงานกับงานล่ะมันบ่งบอกอะไร อย่างที่เรารู้กันนะครับว่างานเท่ากับแรงคูณระยะทางถ้าวัตถุนั้นไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งไม่มีการขยับงานก็จะไม่เกิด แล้วทุกปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในเอกภพนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเดินต้นไม้เติบโตพายุพัดฝนตกดวงดาวส่องแสงสว่างหรือแม้แต่การเกิดเนบิวลาทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นเพราะมีอะไรบางอย่างขยับอะไรบางอย่างเคลื่อนที่อาจจะเป็นเพียงแค่โฟตอนอะตอมหรือโมเลกุลอะไรบางอย่างที่ขยับหรือไม่ก็ตัวเราทั้งตัวหรือรถที่เราขับขยับก็นับว่าเป็นปรากฏการณ์เช่นกันครับดังนั้นเราสามารถวัดปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นหน่วยจูลได้เพราะทุกปรากฏการณ์มันมีอะไรบางอย่างที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ สรุปได้ว่างานก็คือค่าที่บ่งบอกถึงปริมาณของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับและปริมาณงานที่เกิดขึ้นก็จะเท่ากับพลังงานที่ใช้ไปในปรากฏการณ์นั้นซึ่งก็คือหน่วยจูลเช่นกันครับ แล้วค่าพลังงานได้บอกอะไรเราล่ะให้เรากลับไปดูที่คำนิยามอีกครั้งนะครับพลังงานก็คือปริมาณที่สามารถทำงานหรือสร้างงานได้ทั้งหมดสมมติว่าเราเติมน้ำมันให้รถคันหนึ่งจนเต็มถังและรถคันนั้นก็มีพลังงานมากพอที่จะวิ่งได้ทั้งหมดห้าร้อยกิโลเมตรห้าร้อยกิโลเมตรนี่แหละคือปริมาณพลังงานของรถคันนั้นแต่เมื่อเราเอามาขับจริงๆเราขับเพียงแค่สามร้อยกิโลเมตรและค่าสามร้อยกิโลเมตรก็คืองานที่เกิดขึ้นครับ ดังนั้นพลังงานก็คือค่าความสามารถทั้งหมดที่วัตถุนั้นจะสร้างงานได้ครับการทำงานมันจะมีลิมิตอยู่ครับที่ไม่สามารถทำได้เกินนี้ได้ถ้าพลังงานหมดมันก็ไม่สามารถสร้างงานได้อีกต่อไปแต่ในระบบหนึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างงานให้เท่ากับพลังงานที่มันมีอยู่ก็ได้นะครับอย่างเช่นรถไม่จำเป็นต้องวิ่งถึงห้าร้อยกิโลเมตรมันวิ่งแค่สามร้อยกิโลเมตรก็ได้นะครับหรือตอนที่เรายกวัตถุวัตถุหนึ่งขึ้นมาจากพื้นเราไม่ได้ใช้พลังงานทั้งหมดในร่างกายเราในการยกวัตถุนั้นขึ้นมานะครับเรายังเหลือพลังงานอีกมากมายเพื่อใช้ทำอย่างอื่นพลังในการยกวัตถุเป็นเพียงแค่พลังงานเสี้ยวเดียวในร่างกายเราเท่านั้นนะครับเราไม่ได้พลังงานหมดจนเราตายตอนที่เรายกวัตถุขึ้นจริงไหมครับสรุปง่ายๆแบบนี้นะครับพลังงานก็คือความสามารถทั้งหมดที่เราจะสามารถทำงานได้ส่วนงานคือสิ่งที่เราได้ลงมือทำจริงๆนะครับพลังงานและงานก็คือค่าค่าหนึ่งเหมือนกับค่าตำแหน่งความเร็วความเร่งที่ใช้บอกเรื่องราวของวัตถุวัตถุนั้นนั่นเองครับกฎอนุรักษ์พลังงานและกฎเทอร์โมไดนามิกได้บอกว่าพลังงานไม่สามารถสร้างหรือทำลายได้พลังงานจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้เท่านั้นนั่นก็แปลว่าพลังงานจะมีเท่าเดิมเสมอไม่เปลี่ยนแปลงงั้นทำไมเราถึงต้องประหยัดพลังงานล่ะพลังงานนั้นทำลายไม่ได้มันจะมีปริมาณเท่าเดิมเสมอนั่นก็จริงอยู่นะครับแต่ก็ใช่ว่าพลังงานทุกชนิดเราจะสามารถเอามันมาใช้งานได้ครับพลังงานในรูปแบบที่เราสามารถเอามาใช้งานได้มาเป็นเชื้อเพลิงได้มันมีปริมาณจำกัดครับมันสามารถถูกทำลายได้ อย่างพันธะเคมีในถ่านหินมันก็เป็นพลังงานที่เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้พลังงานความร้อนของมันเราก็เอาไปขับเคลื่อนเครื่องจักรหรือเอาไปสร้างกระแสไฟฟ้าได้แต่ความร้อนนั้นมันจะกระจายตัวออกไปตามโมเลกุลของอากาศแล้วกระจายไปเรื่อยๆจนเบาบางลงพลังงานนั้นยังคงอยู่แต่กระจายไปทั่วอากาศแล้วและเราก็ไม่สามารถเอามันมาใช้ประโยชน์อะไรได้อีกต่อไป น้ำมันก็เช่นกันพันธะเคมีของน้ำมันเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้มันทำให้เกิดความร้อนจุดระเบิดให้กับรถยนต์ที่เคลื่อนที่พลังงานศักย์จากน้ำมันกลายเป็นพลังงานจลน์ของรถ แล้วเมื่อรถเบรกพลังงานจลน์ก็เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนในผ้าเบรกแล้วหลังจากนั้นความร้อนก็จะกระจายไปอากาศทำให้ความร้อนเบาบางลงพลังงานความร้อนยังคงอยู่แต่เราไม่สามารถเอาความร้อนในอากาศที่กระจายไปทั่วมาใช้ประโยชน์อะไรได้อีก หลักการทางฟิสิกส์ที่จะบอกง่ายๆว่าพลังงานไหนสามารถเอามาใช้งานเป็นเชื้อเพลิงได้ พลังงานนั้นจะต้องอยู่ในรูปแบบที่มีความไร้ระเบียบที่ต่ำหรือมีเอนโทรปีต่ำอย่างเช่นพันธะเคมีในถ่านหินหรือว่าพันธะเคมีในน้ำมันพวกนี้มันมีระเบียบสูงมากมันมีพลังงานกักเก็บอยู่ในพื้นที่เล็กๆในระดับอะตอม และเราสามารถเอาพลังงานนั้นมาใช้ประโยชน์ได้ตอนที่พลังงานนั้นอยู่ในช่วงเปลี่ยนรูปแบบจากเอนโทรปีต่ำไปเอนโทรปีสูงอย่างเช่นตอนที่พันธะเคมีในถ่านถูกทำลายหรือว่าตอนที่พันธะเคมีในน้ำมันกลายเป็นความร้อนเราก็หยิบความร้อนนั้นมาใช้เป็นพลังงานเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่พลังงานนั้นอยู่ในรูปแบบที่มีความไร้ระเบียบสูงหรือเอนโทรปีสูงอย่างเช่นความร้อนที่กระจายอยู่ทั่วอากาศเราก็ไม่สามารถเอาพลังงานนั้นมาใช้ประโยชน์ได้อีกต่อไปครับดังนั้นคำว่าประหยัดพลังงานก็คือการพยายามประหยัดพลังงานในรูปแบบที่เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หรือรูปแบบที่มีเอนโทรปีต่ำนั่นเองครับเพราะพลังงานประเภทนี้ใช้แล้วหมดไปมันสามารถถูกทำลายได้กลายเป็นพลังงานที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกต่อไปครับจริงๆแล้วโลกของเราก็ถูกหล่อเลี้ยงด้วยพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันที่อยู่ใจกลางดวงอาทิตย์ถ้าพลังงานนี้หมดเมื่อไหร่ดวงอาทิตย์ก็ดับโลกเราก็จะดับเช่นกันซึ่งมันก็อีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีข้างหน้านี้เองครับกฎอนุรักษ์พลังงานหมายถึงอนุรักษ์พลังงานทั้งระบบไม่ใช่อนุรักษ์เฉพาะพลังงานที่ใช้งานได้นะครับ และใครที่เรียนเทอร์โมไดนามิกมาก็คงรู้ว่าเอนโทรปีโดยรวมของระบบจะเพิ่มขึ้นเสมอ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับจุดจบของเอกภพขึ้นมาสมมติฐานหนึ่งที่ชื่อว่าสมมติฐาน Heat Death ซึ่ง Heat Death นี้ก็คือช่วงเวลาที่ทุกอย่างในเอกภพมีค่าเอนโทรปีสูงสุดดาวเคราะห์ดาวฤกษ์หรือแม้แต่หลุมดำทุกวัตถุในเอกภพนี้ได้หมดอายุขัยลงพวกมันได้สลายตัวไปหมดแล้วไม่เหลือพลังงานที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกในเอกภพนี้ ทั่วทั้งเอกภพไม่เหลือพลังงานที่สามารถเอาไปขับเคลื่อนปรากฏการณ์ใดๆได้อีกต่อไปเอกภพจะกลายเป็นสถานที่ที่หยุดนิ่งว่างเปล่ามืดมิดและจะคงอยู่อย่างนั้นตลอดกาล นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณไว้ว่าเหตุการณ์ Heat Death นั้นจะเกิดขึ้นในอีกประมาณสิบยกกำลังหนึ่งร้อยปีข้างหน้าซึ่งมันก็เป็นเวลาที่นานมากๆนะครับเวลาตั้งแต่บิ๊กแบงจนถึงปัจจุบันยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของเวลานี้เลยนะครับดังนั้นเรายังมีเวลาอยู่ในเอกภพนี้อีกนานแสนนานครับแต่ไม่ว่าเวลาจะนานแสนนานสักเท่าไหร่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะคงอยู่ตลอดไปจริงไหมครับกฎเทอร์โมไดนามิกได้บอกว่าเอนโทรปีจะเพิ่มขึ้นเสมอนั่นก็แปลว่าสักวันหนึ่งเอกภพของเราก็จะพลังงานหมดก็จะดับลงครับ แม้ Emmy Noether จะสามารถยืนยันความถูกต้องของกฎอนุรักษ์พลังงานได้และจากการใช้งานกฎอนุรักษ์พลังงานบนโลกของเรามันก็ถูกต้องเสมอมาเราเลยคิดว่ากฎนี้ต้องเป็นจริงเสมอในทุกๆที่ของเอกภพ แต่ Noether Theorem ของเอมมี่นั้นไม่ได้คำนึงถึงการขยายตัวของเอกภพและจากการสังเกตการการขยายตัวของเอกภพเราก็พบว่าความหนาแน่นของพลังงานมืดจะมีค่าเท่าเดิมทางทั้งที่เอกภพกำลังขยายตัวอยู่ ถ้ากฎอนุรักษ์พลังงานถูกต้องตอนที่เอกภพขยายตัวพลังงานมืดที่มีอยู่ทั่วทั้งจักรวาลก็ควรจะเบาบางลงมีความหนาแน่นน้อยลงแต่มันกลับมีค่าเท่าเดิมซึ่งก็แปลว่าพลังงานมืดอยู่ดีๆมันก็สามารถเพิ่มขึ้นได้เองเพื่อรักษาความหนาแน่นของมันไว้ หรือถ้าเราดูภาพจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเราจะเห็นว่ากาแล็กซีที่อยู่ไกลมากๆจะมีสีออกไปทางแดงซึ่งมันก็เกิดจากปรากฏการณ์เรดชิฟต์ที่เอกภพได้ขยายตัวออกทำให้คลื่นแสงถูกยืดออกไปความยาวคลื่นเพิ่มสีของมันก็เลยเลื่อนไปทางแดงและมันก็ทำให้พลังงานของคลื่นแสงนั้นลดลง พลังงานไม่ได้เปลี่ยนรูปเป็นอะไรนะครับอยู่ดีๆพลังงานของมันก็ลดลงเฉยๆซึ่งทั้งสองกรณีนี้ก็ไม่สอดคล้องกับกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ สรุปก็คือในสเกลที่ใหญ่ระดับจักรวาลการขยายตัวของเอกภพทำให้เราไม่สามารถใช้กฎอนุรักษ์พลังงานได้พลังงานสามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้ครับแต่ในสเกลระดับเล็กมากๆอย่างโลกของเราหรือแม้แต่ระดับระบบสุริยะการขยายตัวของเอกภพแทบไม่ส่งผลอะไรกับเราเลยดังนั้นกฎอนุรักษ์พลังงานยังคงใช้ได้อยู่และเป็นจริงอยู่บนโลกของเราครับแม้แต่สมการของเบอร์นูลีที่สามารถทำนายความเร็วและความดันของน้ำได้ก็ถูกพัฒนามาจากกฎอนุรักษ์พลังงานนี่แหละครับโดยพลังงานทั้งระบบของท่อน้ำนี้ต้องเท่ากันเสมอครับหรือสมการของชโรดิงเงอร์ที่ได้บอกพฤติกรรมของอนุภาคระดับควอนตัมได้สมการนี้ก็พัฒนามาจากกฎอนุรักษ์พลังงานเช่นกันครับเครื่องจักรนิรันดร์ยังไม่มีจริงบนโลกใบนี้นะครับยังไม่มีทฤษฎีทางฟิสิกส์ใดๆที่อนุญาตให้มันเป็นไปได้ยังไม่มีใครสามารถสร้างมันได้แต่ถ้าคุณทำได้รางวัลโนเบลปีหน้าอาจจะเป็นของคุณครับ แม้แต่พลังงานแห่งอนาคตอย่างพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันที่เรารอคอยมันก็ไม่ได้สร้างพลังงานขึ้นมาเองนะครับแต่เป็นการดึงพลังงานจากมวลของอะตอมไฮโดรเจนมาใช้ต่างหากล่ะครับแต่สิ่งที่ทำให้เรา hype กับพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันนั้นก็เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่มีประสิทธิภาพสูงมากมวลอะตอมของไฮโดรเจนเพียงไม่กี่กรัมสามารถสร้างพลังงานได้มหาศาลครับตามสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองมวลเพียงนิดเดียวคูณกับความเร็วแสงยกกำลังสองซึ่งความเร็วแสงมันมีค่ามากๆเมื่อยกกำลังสองมันก็มีค่ามากขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นค่า E หรือพลังงานที่ออกมามันก็มีค่ามากๆนั่นเองครับพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันแม้มันจะฟังดูเป็นพลังงานแห่งอนาคตมีประสิทธิภาพมากมายแค่ไหนมวลเพียงนิดเดียวสามารถสร้างพลังงานได้มหาศาลแต่มันก็ยังอยู่ภายใต้กฎฟิสิกส์กฎอนุรักษ์พลังงานสักวันหนึ่งอะตอมของไฮโดรเจนมันก็หมดดวงอาทิตย์ก็มีวันดับครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพลังงานที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าใครที่ชอบคลิปแบบนี้และไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับและมันก็จะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ผมก็นำมาจากการอ่านหนังสือและรวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับผมเชื่อว่ามี expert ในเรื่องนี้หลายๆคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ครับแล้วถ้ามีใครที่อยากสนับสนุนค่ากาแฟผมค่าข้าวผมตอนที่ผมรวบรวมข้อมูลตอนดึกๆก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับโดยผมจะขึ้นชื่อผู้สนับสนุนไว้ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ